สมัยรุ่นปู่รุ่นทวดชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามต่างจังหวัดความเป็นอยู่ในสมัยนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับชาวป่าชาวเขาก็เพราะว่าทุกพื้นที่นั้นล้วนแต่ยังมีผืนป่าปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่นมากกว่าผืนไร่นาที่กระถากถางจากผืนป่าใช้เป็นพื้นที่ทำมาหากินกันในภายหลังซึ่งในเวลานั้นก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนยังเคยชินอยู่กับการหากินในผืนป่าไม่ว่าจะหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์ไม่มีความเดือดร้อนในเรื่องการกินอยู่เพราะอาหารทุกอย่างสามารถหาเอาได้ในผืนป่าก็ไม่ต่างอะไรกับตลาดสดในสมัยนี้มีเพียงแค่ข้าวเท่านั้นที่ยังต้องปลูกกันเองเรื่องเพศภัยอันตรายก็ยังมีอยู่รอบด้านไม่ว่าจะเกิดจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดจากการกระทำของสัตว์ป่าที่ทำให้ชาวบ้านในสมัยนั้นเกิดล้มหายตายจากกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มันเกินกว่าที่จะหยุดยั้งกันได้บ้านเรือนของชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านก็ปลูกกระจัดกระจายห่างกันออกไปตามความเหมาะสมของพื้นที่ที่คิดว่าตนเองจะทำมาหากินได้สะดวกซึ่งเรือนของจันหอมเองก็เช่นเดียวกันที่ไปปลูกสร้างเป็นกระท่อมไม้อยู่อาศัยหากินกับผัวใกล้ๆกับผืนป่าซึ่งผัวนั้นมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์แต่อยู่กินกันเพียงได้ไม่ถึงสามปีผู้เป็นผัวก็ถูกสัตว์ป่าฆ่าตายอยู่ในป่าขณะที่เดินเท้ากลับออกมาจากผืนป่าหลังจากที่ล่าสัตว์แล้วหลังจากนั้นก็เลยทำให้จันหอมซึ่งเป็นหญิงสาวใหม่วัยเพียงแค่สามสิบกลายเป็นดังกระดังงาลนไฟไม้สาวพราวเสน่ห์เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีผิวพรรณหน้าตาดีเป็นที่หมายปองกับชายหนุ่มมาแต่เดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่หมู่บ้านเดียวกันหรือว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันก็มักจะชอบแวะเวียนมาถามไถ่พูดคุยหยอดความหวังให้กับจันหอมกันอย่างไม่เคยขาดสายซึ่งหลังจากที่ผู้เป็นผัวได้ตายไปจันหอมก็ยังอาศัยอยู่ที่เรือนหลังเดิมของตนที่อาศัยอยู่กับผัวมาก่อนหน้านั้นแม้จะอยู่ห่างไกลจากเรือนชานของชาวบ้านคนอื่นๆอยู่มากโขแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรและไม่ได้สร้างความหวาดกลัวภัยอันตรายกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าจันหอมเองก็มีฝีไม้ลายมือในการล่าสัตว์ไม่น้อยเช่นเดียวกันกับผัวซึ่งต่างก็สืบเชื้อสายมาจากครอบครัวซึ่งเป็นพรานด้วยกันทั้งคู่มีทั้งความชำนาญในการใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆไม่แพ้ชายหนุ่มรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่เป็นพรานอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันตัวของจันหอมเองก็เคยเข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อมาตั้งแต่เป็นสาวรุ่นมาหยุดเอากับตอนที่มีผัวแล้วนั่นเองแม้ว่าจะอยู่กินกันกับผัวเกือบสามปีแต่ก็ไม่มีลูกด้วยกันแม่ของจันหอมได้ตายไปตั้งแต่จันหอมยังเป็นสาวรุ่นส่วนพ่อก็เพิ่งจะตายจากไป เมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองก็เลยทำให้จันหอมรู้สึกเคว้งคว้างโดดเดี่ยวหงอยเศร้ากับชีวิตตัวเองเป็นอย่างยิ่งแม้จะมีชายหนุ่มรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แวะเวียนมาหาไม่เคยขาดก็ตามแต่นั่นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จันหอมต้องการแต่ก็พูดคุยสนทนากันด้วยมารยาทเสียมากกว่าด้วยความที่ยังสาวยังสวยแทนที่จะมีครอบครัวดีๆได้อีกแต่สิ่งนั้นมันกลับมาได้อยู่ในความคิดของจันหอมแม้แต่น้อยและไม่มีใครสามารถที่จะหยั่งรู้จิตใจลึกๆของจันหอมได้ชีวิตที่เหลืออยู่ก็จำเป็นต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองด้วยการแบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนอย่างที่เคยทำมากับพ่อเมื่อสมัยที่เป็นสาวรุ่นเวลาผ่านไปร่วมปีก็ไม่ได้คิดที่จะตกลงปลงใจกับชายหนุ่มคนใดทั้งสิ้นจนหลายคนก็เริ่มห่างหายไปไม่ได้แวะเวียนมาหามากมายเหมือนเช่นเดิมโดยเฉพาะชายหนุ่มที่อยู่ต่างบ้านกันที่ยังเห็นเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนที่ยังแวะเวียนไปมาหาสู่กับจันหอมอย่างไม่เคยขาดจนเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตามมาก็เพราะว่ามีชาวบ้านที่เป็นพรานเข้าไปพบเจอกับร่างของคนตายที่ถูกฆ่าทิ้งเอาไว้อยู่ในป่าในสภาพที่เนื้อหนังนั้นถูกกัดฉีกกินเหลือแต่โครงกระดูกทิ้งเอาไว้กับเสื้อผ้าสัมภาระที่กระจัดกระจายอยู่ใกล้ๆลึกเข้าไปในป่าห่างจากเรือนของจันหอมเพียงแค่ สามสี่ กิโลเท่านั้นซึ่งถือว่าอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุมากที่สุดชาวบ้านที่เป็นพรานแค่ดูก็รู้ว่าคนที่ตายน่าจะถูกเสือฆ่าและลากมากินอยู่ในป่าซึ่งมันเป็นเรื่องปกติไม่ว่าป่าพื้นที่ไหนๆก็ยังมีสัตว์ใหญ่จำพวกช้างเสือกระทิงอาศัยหากินอยู่ในทุกพื้นที่ก็เลยเกิดความเป็นห่วงจันหอมซึ่งเป็นหญิงสาวเพียงแค่คนเดียวที่อาศัยอยู่ใกล้กับผืนป่าที่เกิดเหตุมากที่สุดขนาดว่าคนที่ตายเป็นพรานที่เป็นชายชาตรีก็ยังถูกฆ่าตายได้ง่ายๆหญิงสาวเพียงแค่คนเดียวอย่างจันหอมน่าจะมีอันตรายมากกว่าใครในขณะนี้จึงได้เดินดิ่งตรงมาที่เรือนของจันหอมเพื่อที่จะเตือนถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นแต่เมื่อมาถึงเรือนทั้งสองได้เจอหน้ากันเท่านั้นจันหอมก็เดินเข้าเรือนปิดประตูดังโครมซึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรจันหอมไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ใครไปมาหาสู่ก็ต้อนรับพูดคุยสนทนาด้วยหมดไม่เคยอิดออดหรือยิงทะนงตัวแต่เมื่อเจอหน้ากับพลานผู้นั้นกลับมองเหมือนค้อนๆแล้วก็เข้าเรือนปิดประตูไปเมื่อเจอเข้ากับท่าทางของจันหอมแบบนั้นพลานผู้นั้นก็เลยไม่ได้สนใจเดินเลยจากเรือนของจันหอมไปในที่สุดเพราะยังไงเสียจันหอมเองก็ยังเป็นพลานมีทั้งวิชาอาคมและอาวุธปืนอยู่ในมือคงจะสามารถเอาตัวรอดได้แน่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังมีทั้งชาวบ้านและพลานคนอื่นๆเข้าไปหากินอยู่ในป่าพบเจอกับร่างของคนตายเพิ่มมากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนในหมู่บ้านอื่นซะมากกว่าที่เคยแวะเวียนไปมาหาสู่กับจันหอมแล้วก็หายตัวไปเหลือแต่เศษซากโครงกระดูกและเสื้อผ้าพอให้จำได้ถึงได้เริ่มมีพลานและชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับจันหอมเริ่มมีความสงสัย ว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องที่เจอร่างของคนตายรายแรกก็ยังไม่มีการพบเจอร่องรอยของเสือแต่อย่างใดแม้แต่รอยเท้าในที่เกิดเหตุก็ไม่เห็นมีแม้แต่รอยเดียวและชายหนุ่มทุกคนที่แวะเวียนมาหาจันหอมทุกคนก็ล้วนแต่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ด้วยกันทั้งสิ้นเรื่องความชำนาญในการใช้อาวุธปืนหรือแม้แต่วิชาอาคมคงไม่ต้องบอกแต่ยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดว่าทำไมพรานพวกนั้นถึงได้ถูกเสือฆ่าตายและกลายเป็นเหยื่อให้กับมันได้ง่ายๆเมื่อเกิดความสงสัยกันมากขึ้นจนเรื่องไปถึงหูผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านซึ่งเป็นพรานเก่าจึงได้บอกเล่าเรื่องราวในอดีตทั้งหมดให้กับพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันได้ฟังว่าในสมัยก่อนนั้นปู่ของจันหอมเองก็เคยมีวิชาเสือสมิงที่ใช้ล่าเสือที่เข้ามาเข็นฆ่าชาวบ้านตายในสมัยนั้นไปหลายรายจนเป็นที่รู้จักกันทั่วจึงเกิดความสงสัยว่าจันหอมเองก็น่าจะได้รับการถ่ายทอดวิชานี้มาจากผู้ที่เป็นพ่อหรือไม่ก็ปู่บ้างเพราะแม้ว่าเสือมันจะหากินอยู่ในผืนป่าแต่มันก็อยู่ในป่าลึกไม่เคยออกมาใกล้ที่อยู่อาศัยของผู้คนมานานที่น่าสงสัยก็คือไม่พบร่องรอยว่าจะมีเสือเข้ามาหากินแต่อย่างใดมันน่าจะเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมเสียมากกว่าขอให้ชาวบ้านและพรานระวังตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันกับตนเองได้แม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่มีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันตายแม้แต่คนเดียวก็ตามหากว่าจันหอมใช้วิชาอาคมจนกลายเป็นเสือสมิงจริงโชคร้ายที่เหยื่อกลายเป็นคนต่างหมู่บ้านนั่นคงเป็นเพราะว่าการหายตัวไปของคนพวกนั้นอาจจะไม่มีใครสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองและคงจะมีเพียงแค่คนเดียวที่จะสามารถปราบเสือสมิงนั่นได้นั่นก็คือพรานเวกซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกับพ่อของจันหอมมาก่อนและรู้จักเรื่องวิชาอาคมเสือสมิงเป็นอย่างดีและรู้จักวิธีแก้ไขล้างอาถรรพ์ของมันทั้งหมดพรานเวกจึงได้รับอาสาเพื่อจะไปดูลาดเลาให้แน่ใจว่าจันหอมกลายเป็นเสือสมิงจริงหรือไม่ใช้เวลาดักซุ่มรออยู่หลายวันในขณะที่ชายหนุ่มซึ่งเป็นพรานต่างหมู่บ้านก็ยังมีที่แวะเวียนมาหาจันหอมบ้างส่วนในหมู่บ้านเดียวกันนั้นได้ถูกสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดว่าห้ามเข้าไปใกล้หรือเข้าไปในป่าเพียงลำพังพรานเวกดักซุ่มรอดูพฤติกรรมของจันหอมอยู่ร่วมห้าวันจนคิดว่าถึงเวลาที่เสือสมิงมันจะต้องออกล่าเหยื่อด้วยความหิวโหยอีกครั้งและก็เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้พรานต่างบ้านที่แวะเวียนเข้าไปหาหายตัวเข้าไปในเรือนของจันหอมตั้งแต่ช่วงสายๆยันบ่ายก็ยังไม่ออกมาพรานเวกจึงได้ล้วงเอาหุ่นพยนต์ในย่ามออกมาบริกรรมคาถาอาคมอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ขว้างขึ้นไปบนหลังคาเรือนของจันหอมเสียงดังตุบเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นก็มีเสียงเอะอะโครมครามดังขึ้นในเรือนคล้ายว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นพร้อมกับเสียงเสือร้องคำรามลั่นและกระโจนออกมาที่นอกชานพรานเวกถึงได้รู้ว่ามันมีเสืออยู่ในเรือนของจันหอมจริงๆมีร่างของหุ่นพยนต์ที่ดำทะมึนกระโจนพุ่งเข้าไล่ ปั๊มฟัดกับเสือสมิงเป็นพันละวันส่วนตัวของพรานเวกก็เดินดิ่งเข้าไปยกปืนของตนที่บรรจุเอาไว้ด้วยกระสุนอาคมเรียบร้อยแล้วหันปลายกระบอกปืนสับไกโป้งเสียงดังสนั่นกระสุนอาคมพุ่งเข้าที่ลำตัวของเสือสมิงสาวที่คิดว่าน่าจะเป็นจันหอมนั่นเองจนร่างของมันกระเด็นตกลงจากนอกชานลงไปที่พื้นเสียงดังตุบเลือดแดงฉานทะลักออกจากฝีข้างลำตัวของมันดูท่าทางมันจะตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ยังแหกปากร้องคำรามลั่นทั้งด้วยความเจ็บปวดและข่มขู่แต่ก็ถูกกระสุนปืนอาคมของพรานเวกระเบิดตุมยิงใส่เข้าที่กลางแสกหน้าอีกครั้งจนมันหงายหลังผึ่งล้มฟุบลงไปกับพื้นก่อนที่จะลุกพรวดพลาดกระโจนหนีเข้าป่าไปในที่สุดพรานเวกรู้ว่ายังไงเสียมันก็หนีไปไม่รอดต้องไปตายอยู่ในป่าไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งแน่ด้วยพิษของกระสุนอาคมถึงได้เดินขึ้นไปสำรวจบนเรือนของจันหอมก็ถึงกับต้องผงะเพราะว่าภายในเรือนนั้นมีแต่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสางคลักคลุ้งไปทั่วบางส่วนของเรือนก็ยังพบกองกระดูกมนุษย์และหัวกะโหลกกระจัดกระจายอยู่ด้วยไม่ผิดตัวแน่ที่จันหอมกลายไปเป็นเสือสมิงจึงได้จัดการจุดไฟเผาเรือนของจันหอมทิ้งในทันทีผ่านไปสามวันก็มีพรานในหมู่บ้านไปพบเจอเข้ากับร่างของจันหอม ที่นอนตายอยู่ในป่าตาเหลือกถลนครึ่งบนนั้นยังเป็นคนแต่ครึ่งล่างนั้นยังเป็นเสืออยู่ถึงได้พากันการันตีได้ว่าจันหอมเป็นเสือสมิงไม่ผิดตัวอย่างที่พ่อเฒ่าในหมู่บ้านได้บอกเอาไว้โชคดีที่ยังมีพรานเวกอีกคนที่รู้วิธีฆ่าเสือสมิงด้วยอาคมปลุกเสกกระสุนปืนไม่เช่นนั้นกระสุนปืนลงอาคมธรรมดาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เพราะว่าพรานที่ตายไปก็ใช่ว่าจะไม่มีวิชาอาคมเลยแม้แต่ทีเดียวบางคนก็ยังมีมีดหมอพกเอาไว้ด้วยแต่สุดท้ายก็ถูกมันฆ่าตายจนได้หลังจากที่จันหอมถูกฆ่าตายไปก็ไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลยในหมู่บ้านแห่งนั้นแต่นับจากนั้นมาก็ไม่มีใครรู้ว่าในภายภาคหน้ามันอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกหรือไม่